โอเค
One enemy remaining.
โอเค ผมจะ ผมจะ มันอยู่ตรงนี้ไหม อยู่ตรงนี้ป่ะ อยู่ตรงนี้ป่ะ ได้ตัวหนึ่งฮะ
Win.
สุดยอดไปเลย ชนะกันฮะแปดต่อสิบเอ้สิบสามต่อแปด เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat Order เช่นเคยครับ มา วันนี้เหมือนเดิมฮะ ลงแรงเช่นเคยครับ Valorant ครับผม วันนี้จะจับ Sova ไปฮะ ไป ไปยิงสแกนกันดีกว่า ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับเกมที่ผมนำเสนอนะครับผม ยังไงวันนี้ไป เตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ ตึงฮะ ถ้าใจถ้าใครได้ดู part ที่แล้วนะ โอ้โห ผมแบบ ลุ้นใจจะขาดเลยว่า โอ้โห เสมอได้ไงไม่รู้ <laughs> คือแบบตีตื้นอะ กินกันไม่ลงจริง ยังไงก็ไปลุยกันดีกว่าครับ เนาะ let's go โอเคครับ มาแล้วตาแรก ด่านนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะ เล่น Sova ด้วย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฮึบ อ่ะ เอาโดรนแล้วกัน เนาะ ผมไม่ค่อยได้จับ Sova เท่าไหร่ว่าไม่ใช่ตัวมีมหลักของผมนะ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับ ไป ไปฮะ เริ่มแล้วฮะ ตาแรกของเรา <laughs> Sova อุ้ย A เต็มเลย เอ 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 เอ
Revealing area.
เสียง A เต็มเลยฮะ
Long.
เสียง A เต็มเลย กุ้งกี้กุ้งกี้กันเต็มเลยฮะ โอเค เราเช็คท่อวะ เลน่า เลน่าฮะ คนวางระเบิดร่วง มีเลน่ากับคิวจอยยังเหลืออยู่ อ่า ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมนะฮะ ถ้าเกิดว่า อื้อหือนั่นไง โอ้ นัดเดียวโดนหัวตายเลย รู้ได้ไงวะ แล้วอุตส่าห์ย่องงั้นอะเมื่อกี้ ผมย่องยิงนะ ผมไม่ได้กดวิ่งเลย เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอ้ เลน่าเก็บสามอะ ในท่อด้วย
Thirty seconds left.
ไป B แล้วมั้ง ด่านนี้มันมีได้สามจุดไง มีทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C มันไล่มันยากนะ แต่เมื่อกี้อะพลาดอะ จึ๊บตายเลย แล้วก็ไปตายอีกสองตัวนั่นไง
Spike planted.
ตาแรกก็รู้สึกว่าจะหยาบไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
One enemy remaining.
โอเค เหลือคิวจอย มัน มันวางไหนวะ วาง C เลยเหรอ โอเค เฟสสองแล้ว โอ้โห ระเบิดทำงานอีก ทันปะ
I will not die here.
ไม่ทันครับ เซฟดีกว่าฮะ อืม พลาดเมื่อกี้ ไปฮะ ลุยต่อดีกว่าฮะ ไม่ได้ก็ได้จับ Sova เลยนะ สแกน อยู่ปะฮึบ โดนระเบิดหนึ่ง ตายหนึ่ง น่าจะไปทาง B เยื้องไป C นะฮะ เพราะด่านนี้มีอยู่สามจุดเลย เอ๊ะ มีบอมบอทด้วย มีบอมบอทอยู่ตรงนี้ฮะ มีบอมบอทอยู่นี่ โอเค อือหือ อีกตัวหนึ่งมันซ้อนว่ะ มันจะออก B ก็ไม่ออกนะ มันจะออก A ก็ไม่ออกด้วย แต่ก็คือว่า นี่แหละ อยู่นี่แหละ ข้างบนนี่แหละ โอเค
Nice.
ตัวระเบิดร่วง
One enemy remaining.
สองตัว
Nice.
โอเค เก็บ สามอย่างนั้นแหละ
Bogey kill. Reloading.
สวย ลุ้นเอาใจแทบขาด แต่ Sova นี่ผมว่านะ เป็นตัวที่เปิด โอ้โห มันไม่เด้งเลยวะ <laughs> ลืมกดชาร์จ โอเค ฟังจากเสียงแล้วน่าจะไป A กันนะฮะ เดี๋ยวผมขอสแกนแถวนี้ก่อน
Sewer, sewer, sewer.
โอ้โห โดน เหลือใครอยู่ปะยับจ้า เยอะด้วยนะ
Spike planted.
ต้อง ต้องมีคน อื้อหือ ไม่ตายเว้ย โอ้โห นั่นแหละไว เปอร์นั่นแหละ
One enemy remaining.
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วฮะ เป็นตัวแทงให้ไวเปอร์เดี๋ยวเมื่อกี้
Satchel out.
Let's defuse it, bro. Let's defuse it, man.
โอเค โอ้ เพื่อนดีว่ะ แจม
Reloading.
เรามีคนเริ่มสงสัยฮะว่าเลซี่เราแรงอะไร <laughs> เลซี่เราทีมเราอะว่ามันรู้สึกว่ามันจะ เก่งจัดเลย ใช่ปะ อ๋อเลซี่ตายละ เพิ่งจะสงสัยเลซี่ตายละ <laughs> เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสี่ห้า อ้อมอ้อมออกบีไปดีกว่ามั้งผมว่า อืม โอเค
Spike planted.
ซีแบบเต็มๆเลยวะ
Last player standing. One enemy remaining.
Gabi.
อือหือเลน่า ตัวเดียวอีกแก
Eyes up.
เราต้องยิงชิ่งไหมฮะ ชิ่งไปแล้วก็ มันจะได้ สแกนไป A เหรอ
Right here.
A A A กันหมดเลย A กันหมดเลย
Deploying drone.
A เต็ม A มาเต็ม ผมจะ ผมจะ มันอยู่ตรงนี้ปะ อยู่ตรงนี้ปะ อยู่ตรงนี้ปะได้ตัวหนึ่งฮะ
Out of charges.
One enemy remaining.
อยู่ปะ เหลือเลน่าตัวเดียว โอเค จับปืน นั่นแหละ
I survived much worse than you.
I should like my you สามสองครับ โอ้
Eh, what the fuck you doing?
One enemy remaining.
เยอะจัง
Deploying drone.
สแกนมาสิ ไม่ได้อยู่นี่อ่ะ
C C long C.
ซีก็ไม่มี ซีหมดเหรอ โอ้โห ชนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ คิวจอยเก็บเยอะมาก ไม่รู้คิวจอยแรงอะไรอะแต่คิวจอยแม่นจริง เราต้องยิงชิ่งไปที่เดิมฮะ Sova เป็นตัวที่สแกนระยะนี้ดีมาก สำหรับผมนะ เจอไหม ผมมาเก็บลูกแก้วไง วางเพื่อมาเก็บลูกแก้วนี่แหละ คือมันจะได้อันติเร็วๆ อยู่ไหม อยู่ไหมจ๊ะ เอ๊ะ มีตัวหนึ่งฮะ โอ้โห เลน่า เลน่าอีกแล้ว คิวจอย ดูคิวจอยดีกว่าฮะ โอ้โห headshot หนึ่ง headshot สอง สองต่อสาม คือคิวจอยเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย อะไรวะ ยิงอะไรวะน่ะ ยิงอะไรวะน่ะ
Last player standing.
skill คิวจอยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากอะเนี่ย เข้าเอไปละ คือแบบ โผล่ไปแล้วเจอ bomb bot อย่างเงี้ย วาง วางสแกนอะไรเงี้ยมัน มันน่ารำคาญมาก
Spike planted.
<laughs> แต่ที่ทีมที่เล่นเป็นนะวางในจุดที่ดีนะ โอ้โห รับรองอะเข้ายาก นั่นไง ก็ผมขอลองของดีหน่อยนะฮะ <laughs> มา ของแพงด้วย ใช้ให้คุ้ม ของแพงต้องใช้ให้คุ้ม อืม อืม ไหนวะน่ะ C เหรอ C หรือ B วะ
You will not kill my ally.
มันชุบ มันชุบฮะ ผมไม่รู้ว่า C หรือ B เมื่อกี้ผมไม่ได้มอง
Take flight.
โอเค ไว้สแกนก่อนฮะ มาจริงด้วย
Revealing area.
มาไหม ดูหลังให้หน่อย โอ้โห โดนหมอกอีก โดนหมอกอีกฮะ มองไม่เห็น เอาไงวะ เฮ้ย ของแพงนะเนี่ย ถือของแพงอยู่ กลัวหลังเข้าอ่ะ
Right here.
หลังเข้าแน่นอนเลย โอ้โห งานงอกเลยฮะ
Spike planted.
ขอขึ้นบน ไม่โดน มันยิงไฟมาตรงไหนวะ เฮ้ย อือหือ
Fire in the hole!
อัดรู โอ้
Last player standing.
เซ็ง เซ็งไหม นั่นไง ไปฮะ ต่อดีกว่าฮะ คุณผู้ชม เมื่อกี้ค่อนข้างที่จะ อื้อหือ หัวเสียนิดนึง เลสอีกแล้วว่ะ ของก็ดีจริงฮะ คนนี้ ผมมาดักอันนี้แล้วนะ เมื่อกี้เสียดายปืนมาก เอา เลน่าเราไปแล้วอะ มันจะออกมา C ไหม
Neutralized.
สามสอง สามสี่ หืม เปิดหมอกเฉย ใครมันจะไปมองเห็นวะ อยู่นี่ อยู่เนี้ย ฮะ
Thirty seconds left.
นั่นโห มาตอนไหน วะ
One enemy remaining.
Three for me.
Spike planted.
โอ้โห เต็มหัว ดอกนี้ไม่ต้องสืบเลย เฮ้ยแม่นจัดว่ะ
Ah, shame. I love explosions.
เหมือนเกมมันเป็นอย่างนี้แล้วมันกินกันลงยากฮะ เหมือนเกมที่ผ่านมาของผมเลย คือแบบ คือมันจะชนะก็ไม่ชนะ
Revealing area.
แบบมันห่างไม่ห่างอะ แต้มมันไม่ห่างอะฮะ เออ ซ้ายหรือขวาวะ C เหรอ เฮ้ย แต่ผมได้ยินเสียง A นะ
Caution here.
ผมได้ยิน A นะฮะ A น่าจะเยอะ
Cutting their vision.
Oh, Spike planted.
You should run.
วันอติวะ
Reloading.
ผมไม่อยากเข้าไปในอติคิวจอยเลยฮะ แบบมันจะทำให้อึนอะ มันจะทำให้ติดช็อตอะ บอม โดน โอเค อู้ มันเคาะ เคาะ เคาะตายเลยฮะ
One enemy remaining.
ดูดิ โอเค โอ้ ทำไม <laughs> ทำไมอยู่ด้านนั้นวะ โอเค
If you really expect it.
หกสี่ฮะ ทีมดี อ่า เลสซี่โหดมากอะ <laughs> ลองยิงสแกนไปทางนี้ดูเนาะ ว่าจะมีใครอยู่ไหม
Revealing area.
สแกนไป
There they are.
อุ้ยโดนว่ะ ซีว่ะ ซีว่ะ
Right here.
ซีเต็มเลย
The hunt begins!
ซีฮะ ละเอียด
Spike planted.
ซีละเอียดฮะ
Bomb buddy out. Satchel out.
โอ้
Reloading.
ซีละเอียดว่ะ
Precision kill.
โอเค
Enemy down.
Last player standing. One enemy remaining.
โอเค
Stay down.
คิวจอย คิวจอยไหนวะ
Revealing area.
Concentrate, Sova.
โอ้โห <laughs> ว่าจะเนียนสักหน่อยไม่ได้วะ เล่นอย่างนี้เล่นยากฮะ แต้มมันไม่ห่างอะ คือแบบ นะ
Deploying drone.
อันตีเร็ววะ อันตีดักซีไปแล้วฮะ น่าจะ น่าจะ เอ กันนะ นั่นแหละ ผมว่าน่าจะ เอ กัน เลส คุ้มกันหลังให้มันดีกว่า
I am the hunter!
อยู่ปะ
Spike planted.
อยู่ปะ อยู่นี่แหละ
One enemy remaining.
โอ้โห เลสเก็บหมดเลยวะท่านผู้ชม
Your duty is not over.
ยอดไปเลยอะ ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
A.
<laughs> เก็บเอสเลยอะ ต่อดีกว่าฮะ เราได้สลับฝั่งมาแล้ว เราเป็นฝั่งวางระเบิดบ้าง คราวนี้แหละเราจะ วาง อุ้ย วันดาวว่ะ What
Reloading.
ยู ที ยู ที
Healing you.
โอเค คือ ศพใครกับเรา เดินดิ เดินเบาๆอะ เดินเบาๆเป็นไหม
Enemy spotted.
โอเค
Revealing area.
Area Area A U
Get up.
วางก่อน เอาระเบิดไว้ อยู่ในรูนั้นเต็มเลยเหรอ ผมว่ามันต้องมีตัวมาทางนี้ ก่อนอื่นเราต้องซุ่มก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมเขาต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ถ้าผมว่า เฮ้ย ทำไมพี่ไม่แม่นเลย ทำไม ทำไมคุณเล่นอย่างนี้ ทำไมคุณเซฟอย่างนี้ เพราะว่า ผมเล่นอย่างนี้ฮะ ผม ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
Last player standing.
เอ้า เหลือสอง บ่นไปบ่นมา เหลือกูคนเดียว What the What the <laughs> อะไรวะ แปะ ต่อดีกว่า เมื่อกี้บ่นไปบ่นมาทำไมเราเหลือกันแค่นี้ งง งง งงในงง เอ่อ สแกนไป
Revealing area.
Still in sight.
There they are.
โอเค มืดบอดสนิท ข้างบน
Take flight.
Cutting their vision.
ตาบอด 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 นอนตาบอด
Reloading.
รูเต็มรูเนี่ย โอ้โห เต็มรู โอ้โอ้ ไฟ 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 ไป
I have the spike.
One enemy remaining.
วางระเบิดก่อน ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
A.
โอเค มัน S อีกแล้วว่ะ S สองรอบสามรอบ S อะไรของมันวะ โอ้โหมันจะโหดไปไหนเนี่ยสี่สิบสองตายเก้าป้าบอกคอแตก คุณผู้ชมว่ามันอยู่แรงไหนทายดิมันไม่น่าจะมาอยู่ มันไม่น่าจะมาอยู่บอลสามได้นะไอคนเนี้ยโหดจัดว่ะ โหดเกิน ไป
Revealing area.
สแกน
Deploying drone.
อยู่ไหม มีใครอยู่ไหม โอเค
Enemy spotted.
เฮ้ยตกใจบน
Reloading. I have the spike.
เฮ้ยเฮ้ยโอเค
One enemy remaining.
ตาบอดด้วย มองไม่เห็นอะไร เลย
Last player standing.
เฮ้ย เลสซี่ป่ะ
Party! My ult's not ready.
ปุ้ม <laughs> โหดจัด จี จี นะฮะ เจอ ผมว่าเลสซี่ไม่ใช่แรงบอลสามป่ะ คือมัน หรือว่ามัน อันนี้วะ ไม่แน่ไม่รู้อ่ะ แต่มันเก่งจริง
I have the spike.
ยอมรับฝีมือฮะ ฝีมือได้เลยแบบ คือบอกให้เลสซี่หยุดแล้วอะ อะไรวะ เอ้า เลสซี่หยุดแล้วจะชนะอยู่แล้ว ให้มันจบจบไปเพื่อน โอ้โหแล้วเขาเองกันหมดแล้วฮะ เฮ้ย
Get out of here.
เอ้า เดินมาเลสซี่ยิงเลย โอเค เข้าบี
Okay. Here.
Revealing area.
อยู่ปะ
Got you in sight.
วางระเบิดก่อน
Barrier created.
Barrier creation
Spike planted.
my plan
Reloading.
Reload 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 reload
One enemy remaining.
โอ้โห ไล่เก็บทีละตัวเลยอะอ้าวตาย ตาย ตัวเดียว อยู่ข้างบนเหรอ โอเค เปลี่ยนปืนก่อน เลสซี่โหดจัด โอเคครับ ต่อดีกว่าฮะสิบต่อหกแล้วตอนนี้ จะได้จบจบไป อยากจบแล้วเนี่ย
Spotted.
อยากจบเกมแล้ว อยากจบเกมแล้ว
Fire in the hole!
วาดระเบิดมา
Reloading.
โอเค
Enemy spotted. Cutting the vision.
Revealing area.
ระเบิดมา ระเบิดมา
Reloading. Reload.
เยอะจังเลย เปลี่ยนทางดีกว่ามั้งว่าเปลี่ยนทางดีกว่ามั้ง มันมาออซีกันเต็มเลยฮะ โอ้โห มือผมแข็งมาก ตอนนี้ผมหนาว หนาวแอร์เลยเด้อ นะ
Last player standing.
นะ นะนะ <laughs> คือเพื่อนไม่ยอมเปลี่ยนทางเลยฮะคือจะเข้าซีกันหมดเลย ยอมใจไปต่อฮะ รู้สึกเหมือนจะเข้า B เหรอ
Reloading.
B ไหม B หรือ A โอ้นอนแล้วหนึ่งตัว สองตัวด้วย
Get out of here.
Our spike carrier is dead.
Last player standing.
โอ้โห คือพอพอใกล้ชนะอันเป็นอย่างนี้ตลอดอะ โอเค มีปัญหาตลอดฮะ
I have the spike.
จะนำห่างจนจบหน่อยก็ไม่ได้โอ้ติดเล่นแล้วรู้สึกเนี่ยฮะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะผมรู้สึกว่าเกมนี้คล้ายๆจะแบบนี้แหละ คือพอจะชนะแล้วก็ <laughs> มีการแบบเฮ้ยยื้อหน่อยนะเดี๋ยวก็ห่างแล้วเดี๋ยวก็ชนะอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ฮะเกมนี้ อือหือ รู้สึกไงไม่รู้ฮะมัน ติดเล่นแล้วผมว่า ติดเล่นแล้ววะ ไม่เอากันละ ผมว่า มันจะให้มันจบหน่อยก็ไม่ได้โอ้ ไม่โดนใครหรอก โอเค
Bomb buddy out.
บอมบาเรีย โอเค อีกสอง ตัวสาม
One enemy remaining.
เอสอีกรอบไป เอสอีกรอบไป ลงล่างไปแล้ว เอ้ยถ้ามันได้ตัวนี้มันเอสแล้วนะเนี่ย สิบเอ็ดต่อแปด ไปต่อฮะท่านผู้ชม ตอนนี้สิบเอ็ดต่อแปดว่ะ เลน่า แล้วอะไรกันเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย ยังไม่มีใครขยับไปไหนเลยนะทีมผม ยังอยู่ เข้า A เหรอ A เหรอ โอเค สองอีกแล้ว โอเค สแกนไว้ อยู่บนปะ
Planted. Or you.
เดี๋ยวปล่อยโดนไป เหมือนเหมือนผมเป็นนัก
Deploying
ข่าวตอนเนี้ยเรากำลังถ่ายทำนะฮะสารคดีของเลสโอ้ขึ้นไม่ได้วะ
One enemy remaining.
อยู่นี่แหละนั่นไง <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเป็นนักข่าวเนี่ยตอนนี้ sova and นักข่าว
Match point.
ไปต่อฮะ ไม่รู้ว่าเลสซี่มันจะโหดไปไหนตอนนี้มันหกสิบเอ็ดตัวแล้วอะโอ้โห แล้วเราอยู่ที่สองอะ โอ้ โอ้จะตายจะตาย
Reloading.
ยิงสแกนไปได้ไหม
Revealing area.
อยู่ไหม เฮ้ย ไม่มีใครเหรอ เป็นไปไม่ได้ เพราะมันต้องมีสักคนแหละ ต้อง สแกน สแกน ไม่มีจริงเหรอ เออ ไฟ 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 ไฟ
Take flight.
เออ นี่ไง ทำไมมันจะไม่มี
One enemy remaining.
ผมว่าแล้ว บอมบัดโอ้โห จบฮะ เลสซี่เคลียร์อีกแล้ว
Attackers win.
สุดยอดไปเลย ชนะนะฮะแปดต่อสิบเอ้ยสิบสามต่อแปด <laughs> พูดผิดพูดถูก เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสนุกไหมครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแต่มาทำด้วยอะไร โอ้โหหกสิบห้าตัวตายสิบสามโหดจัด ขึ้นไหมเนี่ยแรง ไม่ขึ้นเหรอ อะไรกันวะ อันนี้คือ บรอนสองแล้วใช่ไหมยัง ยังไม่ใช่ บอลหนึ่งอยู่เลย โอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเหมียวเหมียว